สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหลานๆนะคะ วันนี้มาดูหลานๆเรียนหนังสือนะคะ วันนี้เออหลาน เออเดี๋ยวนะคะ วันนี้หลานอ่านหนังสือนะ วันนี้น้องภูมิทำอะไรบ้างลูก อ่านหนังสือเหรอ
วันนี้สอบครับสอบภาษาอังกฤษ
สอบ สอบกี่โมงลูก
สอบอันสอบเมื่อไหร่ก็ได้ครับขอให้สอบภายในวันหนึ่ง
อ๋อเหรอ เออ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 เอาอ่ะดูหนังสือนะ ดูหนังสือนะลูก
ได้
เออไป อ่า วันนี้คุณยายมาดูความเรียบร้อยของหลานๆนะคะ อ่า ปะทูมานี่มาหาพี่ฝันลูก ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ฝันคะทำอะไรอยู่คะ
ทำงานค่ะ
อ๋อ วันนี้ทำงานใช่ไหมคะ วันนี้สอบไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าต้องมีส่งงาน
ไปไปโรงเรียนภาษาจีนว่าไงลูก ไปโรงเรียน
อ่าชื่อ学校ค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วก็ฉันจะกลับบ้านแล้ว
我会回家ค่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่มารับ
อ่า อันนี้หนูยังไม่รู้ค่ะหนูยังแปลไม่ได้ถึงตรงนั้น
อ๋อยังไม่รู้โอเคมันยาวใช่ไหม อืมอืม ยายยายภาษาจีนว่าอะไรยาย
ยาย ไหนไหนไหนหรือเปล่าคะยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเออ
หนูเพิ่งสอบยังได้ถึงแค่ระดับสองหรือสาม
แล้วโอเคโอเคหลานหลานเขาหัดฝึกฝึกพูดภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนกำลังเรียนภาษาจีนอยู่อ้าวไปปะทูกลับบ้านเร็ว ทูลงนะไปลุย ปะทูกำลังบ้าน อ่ะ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 เร็ว เออรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยโอเค เอาละ โอเคค่ะก็เอ่อจบแค่นี้นะคะ วันนี้มาดูความเรียบร้อยของหลานๆนะคะยังอยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะกำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย